กราบสวัสดี กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ แล้วก็ขอโอกาสอาจารย์พ่ออาจารย์พี่อาจารย์ พี่อาจารย์ทั้งหลายนะคะ ที่ร่วมหายใจกันอยู่ในห้องปรมัตถอรหันต์นี้นะคะ วันนี้จะขอทบทวนนะคะ ความเขลาอันมันมีอยู่ในตนหรือไม่ไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะทำเป็นเพื่อ ธรรมทานเผยแผ่ด้วยนะคะ ให้เราได้ สำรอกนะคะ ตรวจสอบตรวจตราตนนะคะ ตรวจตาตนนะคะว่า อะไรบ้างที่มันยังฝังแน่นหนึบอยู่ในจิตใจเรานะคะทำให้เรามีเครื่องกั้นแล้วก็เข้าไม่ถึง ดวงจิตดวงใจอันเกษมนะคะ ไม่อาจสดใส ไม่อาจเบลาไม่อาจคลี่คลาย ไม่อาจ เข้าถึงธรรม อันเป็นความสงบรุ่งฤกษ์อันเป็นวิมุตติธรรม อันเป็นสันติสุขสันติธรรมนะคะ เราก็มาร่วมตรวจสอบไปด้วยกันเลยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ เช็คตรงนี้เลยนะคะ เขาว่ากันว่ากิเลส 1,500 ตัณหา108เรายกมาแค่16ก็พอนะ อุปกิเลส16เครื่องสกปรกเครื่องเศร้าหมองเหมือนยางเหนียวที่เกาะติดแน่นในจิตใจ 1อภิชาวิสมโลภะความโลภเพ่งอยากได้ของเขา 2โทโส ความประทุษร้ายเขา 3โกโท ความโกรธเคืองเขา โอ้ลมมาเลยนะคะ 4อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่น 5มัคโข ความรบหลู่ดูถูก 6ปาโส ความยกตนขึ้นเทียมเขา 7อิสสา ความริษยาเขา 8มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันหวงของหวงความรู้หวงที่อยู่อาศัย 9มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล 10สาถายัง ความอวด ความโอ้อวดตนให้ยิ่งกว่าคนที่มีอยู่ 11ถัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึง 12สารัมโพความแข็งดีทีดีปารกไม่ยอมตามหาเหตุผลมาอ้างทุ่มเถียงต่างๆ ในเมื่อท่านกล่าวว่าโดยธรรมโดยชอบ 13มาโนความเย่อหยิ่งทะนงตนถือตน ถือเราถือเขาถือตัวถือตน 14อติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น 15มโทความหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยไฟชรา ซึ่งมีเพิ่มขึ้นทุกวันกับสำคัญว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ประมาทไป ความมัวเมาในร่างกายที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ต้องกินยาคือข้าวน้ำทุกเช้าค่ำมาสำคัญว่ายังไม่มีโรคภัย ยังเป็นอยู่สุขสบายประมาทไป ความมัวเมาชีวิตที่เป็นของไม่เที่ยง พลันดับไปทุกขณะ ดั่งประทีปที่จุดไว้ในที่แจ้ง มาสำคัญว่ายังไม่ตายประมาทไป 16 ปมาโท ความมัวเมาหลงไหลทั่วไป อารมณ์ใดเป็นที่น่ารักใคร่ก็ไปหลงรักอารมณ์นั้น อารมณ์ใดเป็นที่น่าชังก็ไปหลงชิงชังโกรธต่ออารมณ์นั้น อุปกิเลส16ประการนี้เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุฌานสมาบัติวิปัสสนามรรคผลนิพพาน ดังนั้นผู้ประพฤติธรรมทั้งหลายควรกำหนดรู้แล้วละให้เด็ดขาดการศึกษาและปฏิบัติธรรมะจะเจริญก้าวหน้า กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณนะคะ ด้วยความเคารพมิบังอาจมิอาจเอื้อม ขอสมาภัยครับผมอนุโมทนาสาธุการ นมัสการเจ้าค่ะ